สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมอีกแล้วนะครับน้องเพชรวิโรจน์สุวรรณชีวศิริเจ้าหน้าที่ ไอ เอ บี เอ็ม เขตสองนะครับวันนี้นะครับเพชรพาทุกท่านมาอยู่ที่บ้านบุงหอยตำบลนาบัวอำเภอนครไทย วันนี้เพชรก็มีนะครับพันธุ์ข้าวโพดสายเลือดน้องใหม่ของ ซี พี ที่จะมาแนะนำให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกข้าวโพดทุกท่านได้มารู้จักกับสายพันธุ์ใหม่ของ ซี พี นั่นก็คือ ซี พี สามหนึ่งสอง ที่ทุกท่านได้เห็นนะครับตามป้ายตรงนี้เลยนะจุดเด่นของ สามหนึ่งสอง คืออะไรนะ ซี พี สามหนึ่งสอง เนี่ยมันเป็นพันธุ์ที่สีสวยเน้นเก็บเกี่ยวไวขายฝักสดรากและต้นแข็งแรงเดี๋ยว ซี พี สามหนึ่งสอง มีจุดเด่นอะไรเนี่ยเดี๋ยวตามเพชรมากันเลยนะครับทุกคนไป นี่นะครับก็คือ ซี พี สามหนึ่งสอง นะครับที่เพชรบอกว่าสีสวยเก็บเกี่ยวไว้ขายฝักสดรากและต้นแข็งแรงเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันอ่าเดี๋ยวเราค่อยๆปอกให้ดูนะครับ นี่นะครับเป็นไงครับสี นะครับอันนี้คือสีสันของ ซี พี สามหนึ่งสอง อ่าเดี๋ยวดูอีกฝักหนึ่ง นะครับ อ่ะ นี่ก็จะเป็นสีสันนะครับของ ซี พี สามหนึ่งสอง ที่เพชรบอกว่าอายุสั้นเพราะว่าอะไร ซี พี สามหนึ่งสอง เนี่ยแปลงนี้อายุประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบวันแล้วนะเนี่ยดูเห็นไหมสีมันแดงแป๊ดเลยใบมันแห้งหมดแล้วมันพร้อมที่จะหักเก็บเกี่ยวนะครับแต่จริงๆเนี่ยเราจะแนะนำให้หักที่ประมาณหนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยสิบวันมันถึงจะเป็นอายุที่เหมาะสมมากกว่านะครับแต่อันนี้เกษตรกรเขารอเรามาถ่ายทำนะมันก็เลยยืนต้นรอนานหน่อยมันก็ยืนต้นรอได้ต่อไปให้ดูที่เพชรบอกว่ารากและต้นแข็งแรงเนี่ยมันแข็งแรงยังไงเดี๋ยวดูนี่อันนี้คือเรื่องนะครับระบบลำต้นแล้วก็รากของ ซี พี สามหนึ่งสอง เนี่ยลองดูต้นมันเขียวอยู่ต้นมันยังบวมน้ำอยู่เลย เนี่ยนะครับต้นมันอวบลองดูลักษณะลำต้นมัน นะครับมันยังเขียวอยู่เลยเนี่ยตัวสามหนึ่งสองมันสามอ่ามันก็เป็นพันธุ์ที่ต้นแข็งแบบที่เพชรบอก ต้นมันอวบใหญ่นะครับ เนาะอันนี้ก็เป็นระบบต้นมันเนี่ย ครับ ครับ แล้วก็ ซี พี สามหนึ่งสอง เหมาะสำหรับขายฝักสดยังไงนะครับสำหรับเกษตรกรที่หักฝักและเอาไปขายที่ร้านรับซื้อเนี่ยเดี๋ยวลองดูนะครับตามนี้ นะครับ นี่เดี๋ยวเพชรจะหักโชว์ให้ดูอันนี้คือ ซี พี สามหนึ่งสอง ดูนะเพชรจะหัก หักให้ดูนะครับหักทั้งเปลือก อ่า นะครับอ่าดูอีกฝักหนึ่ง นะครับดูนะครับ อ่าเกษตรกรท่านใดนะครับที่ชอบขายฝักนะครับเช่นต้องการใช้แรงงานคนเนี่ยและหักง่ายเนี่ย ซี พี สามหนึ่งสอง เนี่ยก็เหมาะสำหรับคุณเหมือนกันเนาะนี่นะครับ ซี พี สามหนึ่งสอง เป็นยังไงบ้างครับท่านผู้ชมกับ ซี พี สามหนึ่งสอง ที่เพชรพาทุกท่านเนี่ยไปรู้จักนี่ก็คือข้อสรุปของ ซี พี สามหนึ่งสอง นะครับ ซี พี สามหนึ่งสอง เนี่ยเด่นหลักๆคือพันธุ์ที่สีสวยนะครับอันที่สองนี่คือเก็บเกี่ยวไวนะครับเกษตรกรท่านใดเนี่ยที่เน้นรีบทำรอบพืชอื่นปลูกพืชรุ่นอื่นตัวนี้อายุมันสั้นนะครับอายุมันจะอยู่ที่แค่ประมาณสักร้อยถึงร้อยยี่สิบวันเองแล้วก็เน้นใครที่ชอบขายฝักสดนะครับเกษตรกรที่มีพฤติกรรมหักมือหรือหักฝักสดตัวนี้นะครับก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เพชรแนะนำและสุดท้ายอย่างที่เพชรบอกไปมันเป็นพันธุ์ที่รากและต้นแข็งแรงตามที่เพชรชี้ให้ดูเลยนะครับไล่ตั้งแต่ต้นตั้งแต่รากมาให้ดูนะครับมันแข็งแรงยังไงสำหรับวันนี้ อี พี นี้เพชรก็ฝากไว้ด้วยกับ ซี พี สายพันธุ์ใหม่ ซี พี สามหนึ่งสอง สำหรับวันนี้เพชรขอตัวลาไปก่อนกับ ซี พี สามหนึ่งสอง อีกาเหมาะขนาด